คนที่จะมาร่วมกันทำลายสถิติโลกนะครับ ลำดับต่อไปครับ คุณวีรภาพครับ
สี่หมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ค่ะ
ดูนะฮะดูลีลาการวางนะฮะนี่
ลีลาการวางเหรอคะ
ครับผม
จังหวะไม่รู้จะแทรกเข้าได้เปล่า
ลำดับต่อไปเรียนเชิญ คุณกมลศักดิ์สุธาพรอารีครับ
สี่หมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าค่ะ
นี่คือใบที่สี่หมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบห้านะฮะโอ้โหนี่ขอบคุณสื่อมวลชนมากนะเต็มไปหมดเลยนะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณวินัยาเมฆพัฒนาครับ
ใบที่สี่หมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบหกค่ะ
เอาแล้วนะฮะลำดับต่อไป เรียนเชิญท่านดรสมชอบ นิติพจน์ครับเรียนเชิญครับ
สี่หมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดค่ะ
นะรวบรวมจากภาคส่วนนะซึ่งวันนี้จะไล่ทำลายสถิติโลกนะฮะเดี๋ยวดูนะครับ เอาละนะเดี๋ยวขอสื่อมวลชนด้านนี้ถอยหลังนิดเดียวครับนิดเดียวขออนุญาตครับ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  ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมครับท่านอดิศักดิ์เทพอาจครับ
สี่หมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดค่ะ
สี่หมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดแล้วนะฮะ
ตอนนี้ใครเก็บของกูเนี่ย
ต่อเนื่องครับ เรียนเชิญครับคุณสุภัตราเป้าเปี่ยมทรัพย์ครับ สี่หมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าเอาแล้วนะ
ท่านคะขอซ้ายมือด้วยค่ะโอเค ขอซ้ายมือด้วยค่ะ คุณจุ๋มครับซ้ายมือด้วยครับ ซ้ายมือด้วยค่ะโอเคค่ะ
สี่หมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าและมีเสียง
รู้สึกโล่งใจ ในสุดก็ได้งาน เอาเล็กมาก สิบได้เลยนะมึงเออ คนจีนเขาต้องมา
ลำดับต่อไปครับ สี่หมื่นแปดร้อยครับเรียนเชิญมิสเตอร์เลอร์ครับ รวมกันที่ว่าประเทศไทยห้าลังกาลาวครับ และนี่คือใบที่สี่หมื่นแปดร้อย
Left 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 turn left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  thank you เย้ เย้ ชอบ turn left มาก
สถิตินะฮะสถิติมาแล้วนะฮะเดี๋ยวลำดับต่อไปเราต้องไปดู ขออนุญาตสื่อมวลชนหลบนิดนึงครับสื่อมวลชนหลบนิดนึงครับขออนุญาตสื่อมวลชนหลบนิดนึงครับ ขออนุญาตอีกช็อตหนึ่งนะฮะมาด้านนี้นะครับ นี่จะเห็นจานทั้งหมดของเรานะฮะ นี่คือจานทั้งหมดของเรา สี่หมื่นแปดร้อย ใบซึ่งวันนี้ ผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานซันไลต์ครับ เอาละฮะเดี๋ยวเรียนเชิญ ช็อตที่หนึ่ง ช็อตที่หนึ่ง ตรงนี้ได้ไหมครับพี่หรือว่าคุณจะมีอะไร ได้ไหมฮะตรงนี้วันนี้ได้ไหมฮะ สื่อมวลชนขออนุญาตนิดนึงนะฮะขออนุญาตนิดนึงนะครับ ตอนนี้เรียนเชิญมิสเตอร์อาร์เธอร์ราเบอร์ครับกรรมการผู้บริหารยูนิเวิร์สประเทศไทยพม่ากัมพูชาลาวและมองโกเลียครับ เรียนเชิญคุณสุภัทราเป้าเปี่ยมทรัพย์ครับ และเรียนเชิญผู้แทนจากกินเนสส์เวิลด์เรคคอร์ดครับคุณแอนนาออฟอร์ด
อยู่ตรงนี้แล้วนะคะเราจะไปบันทึกภาพประวัติศาสตร์กันนะคะ ทำลายสถิติโลกแล้วค่ะสำหรับซันไลท์นะคะและประเทศไทยของเราค่ะที่ สี่หมื่นแปดร้อย ใบนะคะ
ผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับด้านหลังหลบนิดนึงครับขออนุญาตหลบนิดนึงครับได้นิดหลบได้นิดนึงครับขออนุญาตครับขอโทษนะครับขอโทษทีครับขอโทษทีครับ
ข้างหน้านั่งลงหน่อยครับ
ผมมีวีรภาพ
คุณอ้อม
เอาละฮะ และนี่คือบันทึกสถิติโลกใบใหม่แล้วครับ สี่หมื่นแปดร้อย ใบนะฮะโอ้โห
เอาเลยติดมือวะ หัวลงหน่อยครับผม
เดี๋ยวคุณตั้มเอาเป็น normal ซูมเข้าไปนะ
เรียนเชิญคุณพราวครับ
ได้ ก็ได้แต่ก็ติดคนนิดหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคครับ คุณบีขยับขยับชิดกับตัวตัวอ่าโอเคครับผม เอ่อพี่ที่ถ่ายรูปด้านหลังขออนุญาตก่อนนะครับ อ่า ข้างหลัง อ่าโอเค
มองกล้องนะฮะกล้องตัวกลางนี่นะครับขออนุญาตเดี๋ยวนะฮะสักครู่เดียว
อ่าเอาจาน อ่าให้ให้บีให้บีเขาถือจาน
อ่ามองกล้องตัวกลางนี้นะฮะ
โอเคพี่ข้างหลังข้างถอยเลย โอเคครับผม พร้อมครับหนึ่งสอง อีกหนึ่งรูปนะครับดีครับผม
ครับ backdrop ปักให้ตรงนิดนึงได้ไหมครับ
อ่าดีครับอ่าโอเค
เออเออเอไปหน่อย
ขออีกทีนะครับขออีกทีนะครับ
อีกทีหนึ่งนะครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม
วันนี้ซันไลต์ล้างจานฟ้าสถิติโลกนะครับ
ครับยิ้มเยอะๆครับยิ้มเยอะๆครับอ่าครับ
อ่าเดี๋ยวกล้องนี้ด้วยฮะเดี๋ยวกล้องข้างล่างด้วย
ครับด้านนี้นะครับด้านนี้นะครับ อ่าครับต่อครับ
ขออนุญาตนะคะพร้อมค่ะทุกท่านน้องวี
มาก
อ่าอ่า
ค่ะวีหนึ่งสองสาม อีกครั้งหนึ่งค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวกล้องนี้สุดท้ายพี่วีขึ้นให้นิดนึงพี่วีคิดจากนี้เลยเอาคุณพาด้วย กล้องนี้นะครับพร้อมครับหนึ่งสองสามดีครับ ขอขอ certificate จับนิดนึงครับผมขอบคุณครับผม ให้คุณแอนนาจับผมผมด้วยไง โอเค โอเค smile one two
โอเคครับก็กราบขอบพระคุณนะครับคุณจรัญญาเมฆวัฒนาและคุณพราววัฒนาชัยนะครับกราบขอบพระคุณครับลำดับต่อไปนะฮะขอบคุณคุณพราวครับขอบคุณครับเดี๋ยวลำดับต่อไปครับผมจะขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านอดิศักดิ์เทพอาจครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม นะครับแล้วก็ท่านดรสมชอบนิติพจน์ครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดครับให้เกียรติขึ้น
ต้องแบบ drop background
บริเวณด้านหน้าครับมาถ่ายรูปร่วมกันยืน
ข้างหลังมันไกล
ดอกแล้วมันไม่ไม่มาครับแต่เราไม่พอ
อยู่นะครับมองกล้องนะครับ ขออนุญาตกล้องตัวนี้ก่อนนะฮะ
ครับผม
พร้อมนะครับ
โอเคครับพร้อมครับหนึ่งสองสามดีครับมองมองกล้องเลยท่านครับโอเคกล้องนี้ครับ
ท่านดรยิ้มนิดนึงครับ
ด้านนี้ครับด้านนี้ครับโทษนะครับแค่นี้ครับอันนี้นะครับ
ขออนุญาตยิ้มนิดนึงนะครับวันนี้สถิติโลกนะฮะถูกบันทึกใหม่เรียบร้อยนะฮะโดย ผลิตภัณฑ์ซันไลต์นะครับหนึ่งถุงทำลายสถิติโลกนะฮะล้างจานได้ถึง สี่หมื่นแปดร้อย ใบเลยนะฮะ
พี่ออนน่าจะมีโอกาสได้มาเรียนจาน
ครับผม
รับรองได้มีโอกาสได้มาเรียนจาน
เดี๋ยวผมต้องอยู่ดูแลคุณวีรภาพต่อ เรียบร้อยนะฮะเอาละฮะเดี๋ยวจากนี้เราจะกลับไปเฉลิมฉลองกันที่เวทีใหญ่นะครับเพื่อถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะขอเสียงปรบมือหน่อยอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้เรียนเชิญทุกท่านนะกลับไปที่ วงใหญ่เลยนะ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ นี่คือน้ำยาล้างจานซันไลต์เลมอนเทอร์โบถุงเดียวเลยนะครับ ล้างจานได้มากที่สุดในโลกครับขจัดคราบกว่า สี่หมื่นแปดร้อย ใบ เรียงได้ความยาวทั้งหมด สิบจุดแปด กิโลเมตรครับ
ว้าว สิบจุดแปด กิโลเมตรเลยนะคะ นี่คือความยิ่งใหญ่ของงานในวันนี้ค่ะ
ซึ่งทำลายสถิติไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเรียงความยาว สิบจุดแปด กิโลเมตรบนสะพานมิตรภาพนะครับ สามของนครพนมคำม่วนนะครับ นี่คือการคว้าสถิติโลกใหม่ให้กับคนไทยนะครับ ด้วยผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานซันไลท์ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ เอาละฮะ ในลำดับต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ นี่คือความยิ่งใหญ่และความสำเร็จของการทำลายสถิติโลกในครั้งนี้ นะครับ ขออนุญาต